คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH นะเออใครที่เข้าแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะเออวัวก็อยู่ในเก็บ bonus time นะวันนี้เวลานี้นะเออก็ คนไหนที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเออกลุ่ม bonus time ก็คือจะบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเออ ก็วันนี้ก็มาเล่นวัวกระโดดนะวันนี้เทคนิคดีๆนะวันนี้มีเทคนิคดีๆนะน้องๆเออมาดิเออเอาทุนมาแค่สามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนเออ วันนี้เจอเทคนิคดีๆจะกระโดดจนผอมหรือเปล่านะไม่รู้นะเออจะกระโดดจนผอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมามาถึง bet สามก็ขอเริ่มที่ bet สองก่อนเลยละกันเออสักห้าสิบหมุนไปเพื่อนห้าสิบหมุนไปเทคนิคนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะเพื่อน แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วไม่ค่อยได้ผลก็ ก็อยากจะบอกว่าต้องเข้ากลุ่ม bonus time นะเพื่อนเออจะได้รู้ว่าเกมไหนแตกเวลาไหนเออแล้วก็เปอร์เซ็นต์การแตกเวลาไหนนะเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออ เป็นไงแหละมันมันมาอีกแล้วสิบบาทนี้เออสวยงามแล้วส้มมาเรื่อยๆไม่มาไม่มีว่ะเพื่อนเอ้ย ไม่มีว่ะเฮ้ย กระโดดจนผอมหรือว่าวันนี้อืมกระโดดจนผอมหรือว่าเออ เออเล่นมาต่อสวยงามไหมล่ะน้องๆเออมาดิ มาหน่อยดิน้องๆอือ ตอนนี้ตอนนี้มันยังไม่เข้าสู่นะเพื่อนยังไม่เข้าสู่นะต้องขอวอร์มไปก่อนเรื่อยๆเหมือนเหมือนคนออกกำลังกายอ่ะเพื่อนๆอย่างแรกก็ต้องวอร์มไปก่อนแล้วมันก็กระโดดจริงๆเพื่อนๆโอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ต้องวอร์มกันเลยไม่ต้องวอร์มกันเลยสัตว์เอ้ยเป็นไงล่ะแต่กูหมุนไปยี่สิบกว่าหมุนเลยนะเออยี่สิบหมุนเลยนะเออมันก็ถือว่ามอร์มวอร์มมือนะเออเป็นไงล่ะแล้วมาไหม ก็คือแบบ มาหรือเปล่า ขอขอเต็มหน้าจอซาโอ้โห เฮีย จะเต็มหน้าจอหน่อยให้ก็ไม่ได้อ่ะ ห้าสิบบาทเองเหรอเฮียเออไม่เป็นไร bet สองเนาะเดี๋ยวกูจะขึ้น bet ให้มึงแตกหนักๆนะไอ้ฟาด เอาใหม่ก็โอ้โหและส้มมาเยี่ยมไม่เต็มกระดานให้กูและดอกนี้ ก้อนทองเพื่อนก้อนทองเมอะเยอะเอ๊ะหนึ่งสี่สิบบาท เออกูก็ยังดีใจนะเออไอ้เหี้ยแม่งแบบสุดจริงอ่ะเออทุนมาแค่สามร้อยบาทแล้วมาส้มอีกหนึ่งตัวโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องๆโอ้โหแล้วดอกนี้อั่งเปามาสองบาทเองโอ้โห มาอีกดิไอ้เหี้ยนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนผมเรียกมันเป็นเหมือนหีบเงินปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออ ก็ผมจะเรียกว่าหีบแล้วกัน หีบนะไม่ใช่หีบ ไม่ใช่หีบ หีบ <laughs> หยอกไม่หยอกเออก็ เฮียไม่กระโดดเลย และจะกระโดดกระโดดหรือเปล่าน้องๆกระโดดหน่อยเถอะกระโดดหน่อยเถอะนะ <laughs> มึงต้องให้กูขึ้นเสียงขึ้นเบ็ดใช่ไหมเนี่ย ฮะ มากูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วไอ้เหี้ย กู เดี๋ยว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  bet ห้าไม่ใช่ ต้อง bet เจ็ดเพื่อนต้อง bet เจ็ดห้าสิบสามสิบหมุนไปสามสิบหมุนไปไม่เป็นไรสามสิบหมุนไปเลยเออ จะกระโดดจนแล้วก้อนทองมาอีกแล้วจ้าแล้วก้อนทองอีกแล้วน้อง โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะเพื่อนเออ และยังไงอั่งเปามาหรือเปล่าแล้วมันจะแอคทำไมแล้ว และกระโดดหรือเปล่าเพื่อนกระโดดเพื่อนโอ้โห ไอ้เหี้ยเจอเทคนิคนี้เข้าไปมึงกระโดดจนผอมเลยเหรอโอ้ย กูขอแบบกูขอแบบก้อนทองก็ได้นะสัตว์ไม่เอาส้ม ไม่เอาไม่ โอ้โห เพื่อนมันกระโดดจนผอมจริงอะแต่ว่ามัน แจกไม่ค่อยหนักเลยอะแล้วมันจะกระโดดอือแอคหาพ่อ แอคหา ไม่อยากจะด่านะเพื่อนเออแล้วมันจะกระโดดอีกหรือเปล่าเพื่อนมาดิกูกระโดดตามมาดิกูกระโดดตามมาดิจะได้ผอมมาดิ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 อืม โอ้โหประทัดไม่เอาไม่ไม่ไม่นะเออเฮ้ยกูขออะไรก็อั่งเปาก็ได้เพื่อนอั่งเปาแล้วมาดิ เต็มหน้ากระดานแต่ อั่งเปาไม่ให้ว่ะกูขออย่าอย่าอือกูไม่อยากจะคิดเลยส้มเนี่ย กูขอเออไปไง ไม่เอาประทัดนะไม่เอานะไม่โอ้โหส้มเออส้มก็คือส้มแต่ขอเต็มหน้าจอแต่ มันแจกน้อยยังอ่ะเพื่อนเพื่อนมันกระโดดจริงเนี่ยมันแจกน้อยอ่ะ ไอ้เชี่ย โอ้โห เออกูร้องไห้แล้วไอ้เชี่ยไอ้สัตว์ไม่แจกอ่ะไอ้เหี้ย และจะกระโดดอีกหรือ แอคแอคทำเหี้ยอะไรโอ้ย โอ้ย เออแล้วจะด่าไหมเพื่อนๆก็ถ้าผมพูดความหยาบเยอะไปก็ขอโทษด้วยละกันเออ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe หน่อยนะ โอเคหรือเปล่าก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะเออ ก็ ใครที่อยากรู้เวลาแตกของแต่ละเกมนะหรือโบนัสไทม์นะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเท่านั้นย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก ผมได้เลยเออมันเป็น เม้นของลอกโต๊ะนั้นเมื่อเออมาแล้วหมดแล้วก็ขอขึ้นเป็น bet สิบ สักสิบหมุนไปก่อนสักสิบหมุนไปก่อนแล้วก็จะ <laughs> โอ๊ย สองร้อยบาทเพื่อน เออมาอยู่นะมาอยู่นะได้เรื่องอยู่นะและยังไงและยังไงต่ออือ สวยบ้านเพื่อน งงงงเลยดิงงเลยดิก็น่ารักอยู่นะโอ๊ยแล้วมาอีกถุงทอง ถุงเงินถุงเงินไม่ใช่ถุงทองถุงเงินนี่เพื่อน ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ ทำไมวันนี้มัน มันมันมันกระโดดจริงนะแต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเออกำไรมาสี่ร้อยกว่าบาทเองเออเอาทุนมาสามร้อยนะ โอ้โหได้กำไรมาน้อยนิดเอ้ย วันนี้กำไรมาน้อยนิดแต่มันจะกระโดดแบบแตกหนักๆสักครั้งหนึ่งไม่ได้หรอขอสักครั้งหนึ่งแบบปังๆไปเลยอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะฮะ ขอได้ไหม แล้วมันจะกระโดดไปอีกเพื่อนๆเออกูกระโดดตามดิฮึบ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 กระโดดไปดิกระโดดไปดิกระโดดไปดิฮึบฮึบยกเยเฮเฮเฮ ขอดิหีบหีบก็ได้หีบตัวแพงเลยเพื่อน หีบตัวแพงเลยเออมาดิมาหน่อยดิมาหน่อยดิมาหน่อยดิอือหืออือหือยังไงยังไง เออนี่แหละก้อนทองได้กูขอกูขอกูอือ ขออะไรไม่เคยได้อย่างนั้นแต่กูส้มแต่เดี๋ยวดูกูขอส้ม เฮ้ยโอ้ เพื่อนเพื่อน มันโหลดจริงอะแต่มันไม่จ่ายเลยอะ เชี่ย กูขอขึ้นเป็นเบ็ดยี่สิบได้ปะหมดก็คือหมดเลยเอาปะเอาปะ เดี๋ยวกูหวดให้มากูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย bet ยี่ไปเลย bet ยี่สักสิบหมุนนะ เออ สิบหมุนไปเลยเมื่อสิบหมุนไปเลยมึงต้องกระโดดให้กูสักรอบแหละแล้วก็เปิดเทอร์โบไปหน่อยนะแล้วมันจะกระ มันไม่ต้องกระโดดเลยเข้าอ่างเปาก็ได้โอ้โห เป็นไงอะเป็นไงอะมันไม่กระโดดแล้วแต่มันแตกนอกเอาเพื่อนโอ้โห เฮีย ดอกนี้ดอกนี้สองร้อยคูณสิบไปเท่าไหร่เป็นสองพันนะเออ โอ้ my god เฮีย แล้วมันจะกระ จะกระโดดแต่ก็ไม่กระโดดเป็นไงอะเป็นไงอะโอ้โหมากูขอเปิดเทอร์โบแล้วสักสักสามสิบหมุนไปเพื่อนสักสามสิบหมุนไปเออมาดิอือ โอ้สวยสวยสวยเพื่อนเตอะเตอะสาวสาวเตอะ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 เยอะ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  โอ้โหแล้วก้อนทองออกมาอีกสามตัวแล้วก็วายหนึ่งตัวเป็นเท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาทนะเออโอ้โหได้เรื่องเลยเว้ยเออวันนี้มันจะกระโดดจนผอม น้ำหนักมึงลดไปสองสามเที่ยวแล้วนี่เออ เอาอีกไหมล่ะกูจะเอาให้มึงกระโดดอุ้ย กูไม่อยากพูดเยอะวันเพื่อนกูไม่อยากพูดเยอะไอ้เหี้ยเป็นไงอะ มึงไม่ต้องกระโดดก็ได้ เออมึงไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ กูขอแค่แตกนอกก็พอเออเข้าใจป้า เข้าใจป้า ไอ้เหี้ยได้มาเท่าไหร่ดอกนี้สองพันบาท โอ้โหเพื่อนๆได้เรื่องเลย ได้เรื่องเลยและดอกนี้มันมาอีกแล้วโอ้โหมันแตกดีจริงๆแตกดีจริงว่ะเฮ้ยมันแตกดีจริงว่ะเพื่อนๆโอ้โหเหี้ยแล้วดอกนี้ได้มีเท่าไหร่อ่ะได้มาอีกเท่าไหร่อ่ะอือหือ อือหือ โอ้โหใหม่ก็ดอกนี้ได้มาหนึ่งพันจ้ะ หนึ่งพันบาทเพื่อนๆเอ้ยโอ้ย สุดยอดไปเลยได้กำไรมาห้าพันหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วอาทุนมาแค่สามร้อยบาทนะเออ โอ้โห เบ็ดยี่เปิดเทอร์โบสามสิบหมุน แตกนะเพื่อนๆเออ อ่ะขออีกสักสิบหมุนไหมสิบหมุน เพื่อนๆเห็นอะไรปะ เห็นอะไรปะ มันไม่กระโดดนะแต่มันแดบอะแดบอะแดบอะแดบอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยมันอะแดบว่ะ ไอ้เหี้ยดอกนี้ได้ไหม เป็นลมตายได้เนี่ยเพื่อนเออดีใจเกินไปอ่ะไอ้เหี้ย เออ เพื่อนๆคนไหนที่อายุสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดร้อยปีขึ้นไปก็ แนะเออไม่แนะนำไม่เล่นหรือตามตามไม่เด็ดขาดนะเออก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงด้วยนะนะน้องๆแล้วมันกระโดดอีกแล้วมันกระโดดอีกแล้วแต่มันจะจ่ายหรือเปล่ารอบนี้ต้องมาดูกันเออมาดิโอ้แล้วเต็มเกือบเต็มหน้ากระดานเพื่อนดอกนี้ได้ไปเท่าไหร่เพื่อน ไอ้หีนะหีบสมบัติของผมนะดอกนี้จะพันหรือเปล่าจะพันหรือเปล่าเพื่อนเออรางวัลเมกาและเก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทเพื่อน โอ้โหได้เรื่องเลยนะการไม่มาหกพันแปดร้อย คือแบบว่าปังไม่ไหวเลยอ่าไหนลองเปิดเทอร์โบปิดไอ้ปิดเทอร์โบแล้วก็สักสิบหมุนดู ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเออ ก็เพื่อนคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้นะ หรือใครที่อยากแตกง่ายแตกดีโดนๆแบบผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยจำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนโอ้โหแล้วมันกระโดดอีกแล้วจ้ะกระโดดอีกแล้วจะขอแบบจังๆอะขอแบบจังๆได้หรือเปล่าเออมาดิส้มก็ได้ขอแบบเต็มหน้าจอนะ ดีแล้วไม่ต้องมาดีแล้ว ดีแล้วไม่ต้องมา โอ้โหแล้วดอกนี้เฮีย เออยังดีเฮีย โอ้โห และพุกูไม่อยากได้พุอะโหลกูไม่อยากได้แต่มันก็ต้องได้เวลาขออะไรไม่เคยได้อย่างนั้นไอ้เหี้ย คือมันน่าน้อยใจนะเว้ยบางทีอ่ะไอ้สัตว์ ดูดิ นี่กูบอกกูไม่อยากได้ประทัด แม่งเสือกให้พอกูอยากได้ก้อนเงินก้อนทองอยากได้อั่งเปาแม่งไม่ให้เหี้ยคืออะไรอ่ะ โอ้โหแล้วได้มาหกร้อยกว่าบาทนะเออ โอ้ยแล้วดอกนี้ปัง หกร้อยกว่าบาทเหมือนกันเพื่อนๆโอ้โห กูอยากกระโดดทีนึงแล้วแบบก้อนทองเข้าแบบเต็มหน้าจอกูเลิกไปเลยกูเลิกเลยนะวันนี้เออถ้าเกิดก้อนทองมาแบบเต็มหน้าจอกูเลิกจริงๆเพื่อนๆเออ โหย bet ยี่เหรอ bet ยี่ไม่ไหวดิต้อง bet สามสิบถึงไหวดิ เออก็กำไรมาเจ็ดพันแปดร้อยกว่าบาทแล้วจะไปหวั่นเหี้ยอะไรอ่ะก็ขึ้นเป็น bet สามสิบแล้วก็เอ้ยสักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบเป็นเพื่อนเปิดเทอร์โบมาดิมาดิมาดิแล้วจะกระโดดหรือเปล่ากระโดดหรือเปล่าโอ้โหแล้วมาส่งมายังไงต่อโอ้โหแล้วดอกนี้อะแดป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 ไอ้เหี้ย อะแดปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคูณสิบเข้าไปได้เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทเดียวเพื่อนหนึ่งพันห้าร้อยบาทเดียวเออ โอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นไง ผมมันเก่งอะนิด คิดถึงเขาตลอดเฮ้ไม่ใช่นะ โอ้โหเล่นมุกเป็นได้เลยไอ้เหี้ยกำไรก็จะหมื่นเลยนะโอ้โหจะไม่หมื่นแล้วว่ะแปดพันกว่าบาทเอง ขอนี่ไงก้อนทองมาแล้ว แต่กูอยากได้กระโดดอ่ะเออดอกนี้ได้มาหกร้อยกว่าบาทนะเออหกร้อยกว่าบาทนะเออกำไรจะหมื่นแล้วเพื่อนจะหมื่นแล้วจะหมื่นแล้วหรือเปล่ากระโดดอีกรอบนึงอีกรอบนึงหมื่นแน่อีกรอบนึงเพื่อนเอากูไม่ขอก็ได้เดี๋ยวมันจะไม่เข้าให้กูนะ กูจะนิ่งๆไว้อ่ะ กดสักสิบหมุนพอวันเนี้ย สิบหมุนสุดท้ายนะ หนึ่งสองสาม สิบหมุนนะเออสิบหมุนแล้วกูจะพอก่อนนะเพื่อนเออไอ้เหี้ยแม่งแบบมันแบบหนึ่งเฮ้ย เมื่อกี้สามดิเออสามแล้วเนี่ยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห เก้า สิบ ไม่กระโดดเลยเพื่อนได้แต่ก้อนทองสามร้อยบาทเอง ยังไงอะต่อหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวผมกดเศษให้หมดก็ได้เพื่อนกดเศษอันนี้หมดนะหนึ่งร้อยกว่าบาทเนี่ยเออกดเศษให้หมดปุ๊บผมเลิกเลย มาเหลือห้าสิบห้าสิบบาทนะเพื่อนเออแล้วมาต่อ อ่าสองหมุนหนึ่ง สองกระโดดกระโดด เออ ช่างแม่งไม่เป็นไร ก็ผมก็ได้กำไรมาพอสมควรแล้วนะ เก้าพัน บาทถ้วน เออ ก็เอาทุนมาแค่สามร้อยบาทนะ เออ ก็เมื่อวันไหนที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนเออ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์ที่กด subscribe นะ เออ ก็เมื่อคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกม แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามา หลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ ก็ จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็ มีเวลาบอกด้วยนะ มีสูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยเพื่อนเออ ก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนได้กำไรมา เก้าพัน บาทถ้วน เอาเอาทุนมาสามร้อยบาทถ้วนเหมือนกันเออ